อันนี้แม่พาลูก4 ขวบ ไปเที่ยวงานลอยกระทง ถูกเศษพลุตกใส่หัวเลือดอาบแล้วครับนี่ แม่พาลูก4 ขวบเที่ยวงานลอยกระทงครับถูกเศษพลุ ตกใส่หัวเลือดอาบร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ก็เลยถามว่าใครจะรับผิดชอบ 20:30 น.เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเศษ พลุตกใส่หัวเด็กได้รับบาดเจ็บ1 ราย ภายในงานลอยกระทงบริเวณท่าน้ำวัดบรมวงศ์ อิสระวรารามวรวิหาร อยู่หมู่ที่2ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าที่ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าที่บริเวณด้านหน้าเวที ได้มีการจัดกิจกรรมประกวดหนูน้อยนพมาศ มีเจ้าหน้าที่จัดเก็บโต๊ะเก้าอี้บริเวณหน้าเวที ที่พื้นปูนพบสำลีเปื้อนเลือด ที่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยได้ปฐมพยาบาล มีเด็กชายวัย4 ขวบ ได้รับบาดเจ็บนั่น ผู้เศษพลุตกใส่หัว เพื่อนก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในภายในงานเล่าให้ฟังว่า ขณะจัดการประกวดหนูน้อยนพมาศซึ่งมีประชาชนเดินทางมาลอยกระทงกันเป็นจำนวนมาก โดยบริเวณใกล้ กับสถานที่จัดงานก็มีการจุดพลุดอกไม้ไฟ ก็มีการจัดกันนะครับ เล่นกันแบบสนุกสนาน ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ ว่ามันมายังไงนะครับพลุนี่ แต่รู้ว่ามันมีพลุ มาตกใส่คนแต่ไม่รู้มันมายังไงครับ มันเป็นเศษชิ้นส่วนของพลุ มันตกลงมาหน้าเวที ที่มีการประกวดหนูน้อยนพมาศ ทำให้ไปถูกศีรษะของเด็กชายคนหนึ่งวัย4 ขวบ ถือหัวพอดีครับขณะที่นั่งอยู่หน้าเวทีกับแม่ ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ ไปถามที่โรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ไปพบกับนางสาวโสรสาศรีดี อายุ40 ปีเนาะนั่งกอดลูกชายอายุ4 ขวบ 4 ปี ที่ถูกเศษ พลุตกใส่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ พบว่าที่กลางศีรษะมีบาดแผลแตกฉีกขาด นางสาวโสรสาก็เล่าว่าได้พาลูกชายไปเที่ยวงานลอยกระทง ก็ไปดูการประกวดหนูน้อยนพมาศ และการแสดงต่างๆซึ่งใกล้กับสถานที่จัดงานก็มีการเล่นจุดประทัด พลุดอกไม้ไฟ จังหวะที่พลุแตกบนท้องฟ้า ได้ยินเสียงดังปุ๊ก คล้ายของตกลงมากระแทกพื้น ลูกของตนเองร้องลั่นนะครับ เพราะตกถูกหัวพอดี เลือดออกโอ้โหตกใจมากนะครับแต่ว่าดีที่กู้ภัย เขาเข้ามาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ แต่ก็รู้สึกเสียใจมาก ที่พาลูกไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วลูกบาดเจ็บโดนลูกหลง ถ้าตนโดนเอง ก็คงจะพอทนได้อยากเจ็บแทนลูก อันนี้เห็นลูกเจ็บ เจ็บมากกว่าลูกอีก ไม่รู้ว่าใครจุดมาจากจุดไหน ไม่มีใครรับผิดชอบเลยว่าสั้นว่า โอ้ก็จะตามยากแล้วครับ เพราะต่างฝ่ายต่างจุด ที่มันตกลงมาเนาะไม่รู้มันจะมาจากฟากนู้นฟากนี้หรือใกล้ไกล บริเวณไหนเราก็ไม่รู้นะครับเอาถือว่าฟาดเคราะห์กันไป